จืดขั่วเห็ด ขั่วเห็ด
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน มากินข้าวกับแกงจืด อันนี้ปลาแดกเครื่อง อันนี้อีหยัง ขั่วหน่อไม้ส้มบ่ แม่นหยัง
บ่แม่น ขั่วเห็ดใส่หมู ใส่อันนะ
มาพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นซื้อมา เลิกเวียกก็ซื้อมา อ้นยังบ่ได้เมือ อยู่เฮือนเอื้อยนกเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ได้เมือ
เอาเมือ
ให้เฮาเลยสิเมือ
เอาเมือบ่ทัน
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน
คือกันเลย
เอาสองพี่น้องเนาะ
เอื้อยกับน้อง
ศูนย์ศูนย์
มาละโชค
อ้าว จะดื้อแล้วลูก
โอ้ คือเก่าเลย
อยากลอง พอกินแล้ว กินหมึกดู พอกินอยู่บ่
แซ่บเลย อันนี้แกงจืด
เป็นไง พอกินอยู่
รสชาตินี้
เปลี่ยนร้านซื้อว่าร้านตัวใดบ่แซ่บ เลยไปเข้าเลยร้านตัวเว้า มีสามสี่ร้าน จะเจียกินร้านใดบ่กินเลย
สโมสรน่ะบ่
เออ
เอาแล้ว
มันอยู่ลิ้นเนอะนกจะขำอยู่เมื่อ
ว่าสิขี่รถจักรเมือพี่น้อง ฝนมันลงบัดนี้
เอาสิพากันเมือมื้อนี้ ฝนมาตกก็เลยบ่ได้เมือ คิดไปคิดมากะอยากอยู่พี่น้อง อยากอยู่ถ่าลูกพี่น้อง เพราะว่าน้องบอลน่ะ ลาวขออยู่นำย่าลาวถึงวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็วันเสาร์ อ้นก็เลยว่าสิอยู่ถ่าฮอดมื้อวันอาทิตย์ แล้วสิเอาน้องบอลออกเมือนำ
แล้วก็สิก่อยมาจอบเบิ่งกันนะ
บางทีก็มื้ออื่นนี่แหละสิไปหับเอาเพิ่นออกเมือ เบิ่งก่อนพี่น้องเลย เพราะว่า
เพื่อนนะ เพื่อนเปิดไฟ
ตัวเอาเนี่ย
เฮ็ดหยังกินโชค เออ ตัวโปรตีนเลยเนาะ เออ มันดันลงเลยเนาะ ครับก็
สนุกว่ามีขวบมันค่ะ อันนั้นคือบ่โต๊ะนี่
โตแม่เลย
เออ กี่มันน่ะคือบ่โต๊ะหรอก เอาถ้วยเอาจานมาโต๊ะ ก็ได้ยังจะซื้อ
บ่ บ่แม่นข่อยเอา อ้ายเพิ่นเอาให้ดอก ไปเห็นไหม ไปอยู่กับอ้าย
บ่
โอ้ ผักด้วย
ปั่นแล้วเนาะ หรือปั่น
ปั่นเอาน้ำ
เออ
แม่สาม
แซ่บลูกแซ่บมือครับสรุป
น้ำยังออกเนาะ น้ำยังอยากน้ำมันคือออก
ร้อนเลย
อืมโตกระแซ่บ ขอกินอันนั้นขอเมื่อเขาป่นปลาอย่างปลาน่ะนะปลาจะเกินปลาย้อนบ่ปลาอย่าง
เนี่ย
ปลาอันปลาหนังอะนะ
ไปนอน
เออโลละ200,000ว่ะ ตักใส่สองบ่วงอะไรเลยวะมาจ้ำจ้ำแล้วกินกับผักกับปลาอิ่มมานี่ หิวข้าวได้ป่ะกินกับเปียกแต่เว้นตอนเช้าไปกินข้าว กินกับเป้หนึ่ง เมื่อหิวรูๆใส่เลยว่ะ แล้ว นี่วัน เจ้าซื้ออันนี้อันนี้กินเนี่ย มากินข้าวไปกินไหน ไม่เขาได้นึง
บอกพี่แล้วบอกพี่แล้ว
ลงเลยลง
อ้วนเห็ดบ่ได้อ้วน
ขนาดอนุกเรามีแล้วยังบ่เห็ด
ลงแน่ เพราะคนมาไปกินกันหลาย นะ
เต็งนั้นคือไรอ้วนอ้วนเบิ่งแน่
กินไวๆมันกินไวๆแต่กินแบบอัดอัดอัดเขาแล้วมันอิ่มไว
กินแบบนี้นะคือบ่กินข้าวแม่นบ่
กินกินน้อยนึง
น้อยกัน
เฮ็ดได้ก็ดีเนาะหนกเนาะ
แม่บนรถเด้อ มันไม่ยังเนาะ เอา โซ่ไปอัดประตูเดี๋ยวโซ่ไว้
เออ
เอารถประตูบางอย่าง
ก็มาตอนไหนก็ตู้เองเสีย
หายบอก อ้าวเมื่อกี้เหรอ
เข้ามาหาบอกว่าให้งับประตูมึงก็บอกงับงับ
สาม
เวลาคนเข้ามามันได้ยินเสียงเขาไกล
เฮานี่ละไข่นะเฮาบ่เอาเฮากลัวเฮาสิมาเลย
ออกมา
เอ้า
รถน่ะก็บอกว่าที่แล้วมาไว้ข้างล่างที
ทำได้ไหม
ง่ายมึงอ่ะ
คนตัวเองเลยเอา จอดแล้วไอ้นี่
มันกลายยามเอารถไปแล้ว
นี่แหละนะตกว้าโต
เรือตัว
อ้วนจะบังอ้วนจะบังนี่จะบังนี่ <laughs> ดื้อ มันสัญญองของมันมาเอ้ย
มันลุกขึ้นมาแล้วมันก็ สะอึกสะอึกอยู่ในอ่ะมันหัวสะอึกสะอึกอยู่
หัว
ตื่นมาว่าให้อันนั้นหัวเนาะหัวเพิ่นให้บัดนี้
นี่เนี่ย
แอบ
หัวหลินอยู่คนเดียวกิ่งไปกิ่งมา โอ้โห
ตายพ่อมาบ่ลูกบอก ไอ้พ่อมา
แบบบอดแอร์มันเป็นลายตา
อืม
ใส่ห้า
มันอ่อน
ความเย็น แซ่บบ่ลูก อาบน้ำแล้วเนาะ มุมแฮงเนาะ อาบน้ำเนาะ อาบน้ำต้ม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 มาเด้ ต้ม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 มาเด้ ได้บ่ลูก
มันยังอีก งัวน้อย
อะไรคือบ่ตอกเลยนะขัวผัก
กินอยู่
กินอยู่ โซ่ถือว่าจ่อยลงหลายนะเนาะเนาะ
ลงร้ายเลย
กีฬาเตะบ้านเนี่ย
ไปบ้าน
มันเนี่ย กับข้าวก็บ่กินบัดนี้
แม่นผ้าอดแน่
บ่ได้เกี่ยว
มันก็สิลงได้จังนั้น
เราเว้นที่จะมัน
เฮ็ดเวียกไปยังสิลงเนาะสำหรับเฮานะเฮาสังเกตเบิ่งเฮาเลยส่งอันนี้ตะกี้ อันยังแบบเข่งๆแน่บัดนี้ฮุบเข่าอีกฮุบหมัดเข่าอีก ลงแฮง เอาลูกเอา เอามา เออแซ่บบ่ลูก ดีๆในถุง อันเด้อันเด้อันเด้พอปอดดีๆกินข้าวดีๆ
เขาเจ้ากับเพื่อ นึกว่าเจ้าหุงเพื่อเจ้าแรกก็หุงมันก็ลายไง
กินบ่ยาก เอาไปขั่วไปพัดตอนเช้ากระเปียกกระเปียกสับอันยัง
เผ็ดข้าวผัดขึ้น
เออซื้อหมูสับมาแล้วก็สับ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 แล้วก็เฮ็ดกระเปียก
บ่ซั่นก็ เฮ็ดกะเพรากิน ลูกชายค่ะ
โดดจะด้วยนะลูกอาบน้ำปะอาบน้ำต้มๆปะ
หุงแต่หมอหน่อยคือยังไม่ได้เบิดนะ หมอนึง เหลือ บูดจนครึ่งหมอมันเกิด
กินข้าวแล้วป่ะน้ำปะกินข้าวแล้วป่ะน้ำปะมันฮอดมันฮอด
กาบมันก็เอาไปกินบ่ ฮะ
กิน กิน
มาติดกันเลยบอก
บ้าได้ปะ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 ได้ปะเอาได้ปะ
โอโต้ซ่อแล้วพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
ไปไปไป ไปก่อน ไว้หมดตัวสองหมด